สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปชมสวนของ คุณลุงอ่อนศรีนะครับ ที่จังหวัดสระแก้ว วันนี้เป็นสวนผสมนะครับ ของคุณลุงอ่อนศรีเดี๋ยวเราไปติดตามดูคุณลุงนะครับ ที่ใช้โสมแดง ขอเชิญครับ เนี่ยครับ คุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงใช้โสมแดงกับ พืชที่อยู่ในสวน แล้วดียังไงครับ
นี่ครับพอมัน งามขึ้นได้ก็เก่านะถึงติดดอกติดดีครับ
อ๋อ ครับอันนี้คือ
ครับ ครับอันนี้เริ่มแรกอันนี้เป็น มะเขือพวงครับมาจากเริ่มแรกมะเขือพวง
อ๋อมะเขือพวง
แรกแรกสุดแรกแรกเลยคือเป็นตาปูก่อนออกจากตาปูก็มาเป็นมะเขือพวง
อืม อืม
จากมะเขือพวงมาเป็นหางแย่ที่กำลังติดลูกน้อยลูกเล็กครับกำลังติดสลัดสลัด
อืม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้นี่คือลูกเล็กใช่ไหมครับครับอ๋อ
มาเป็น ครับลูกเล็กกำลังเริ่มลูกเล็ก เขาเรียกหางแย่
สลัดดอก นี่เขาเรียกสลัดดอกเนาะ
ครับ สลัดดอกออกไปต่อไปก็เป็นลูกค่อยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยเอาก็ค่อยแตงเอาตัดแตงเอามันจีมันดกทำใดเขาจะไว้
อืม
ค่ะ
นั่นเอาครับเอาบ่จงไว้เมื่อ
ลูกโตแบบนั้นว่านั่นอาจารย์ไทยอันนั้นเบิ่งให้แน่ลูกโต
ครับ ครับครับลูกใหญ่แบบนั้นครับ
นั่นนั่นนั่น
นั่น
ลูก
ครับ นี่นะครับมันจะโตขึ้นอย่างนี้นะครับ
จ้า นั่น
ต่อไปมันโตแบบนั้น
นั่นติดลูกแล้วนะ
โตอันนี้ติดลูกแล้วเนาะ
ครับ
จ้าอันนี้กำลังสลัดออก
อันนี้
จ้า
ครับ
ผลงานของสมแดงเนี่ยผมแต่ก่อนผมใส่ยาอื่นมาบ่คือสมแดงครับ
ครับ
แต่สมแดงรู้สึกว่าใส่ดีแน่นอนครับ
ครับ
วิธีใส่ก็คือ
แล้ว
นี่แหละฝาหนึ่งแต่ผมใส่เป็นถังใหญ่
อืม
200 ลิตรครับกับใบ ยางไอ
ไอ้ตัวนี้นะครับ
นี่ครับครับ
อะมิโน อะมิโนครับ
อะมิโนนี่
สมแดงอะมิโน
2 ซอนครับต่อน้ำ200 ลิตรครับผสมกันครับ
อืม ครับ สีทางกันจั
ฉีดห่างกัน
กมือลุง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งผมฉีดที่หนึ่งครับ
อืม อืมครับ
ฉีดห่างกันอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
มันจะได้ผล
ครับไหนไหนลุงชี้ให้เนียนๆอยู่ว่า
ครับ
ตรงไหนคือดอกตรงไหนคือลูกครับลุง
นี่ครับเป็นดอกมัน นี่ดอกมันหลอกมาที่แรกเป็นดอกนี่ครับใช่ละ
เป็นดอกทั้งสี่เนาะคือว่าเลยเนาะ
นี่ เนี่ยเป็นดอกแมนเบิร์ดละดอกนะครับ
นี่ดอกครับ
ต่อมานี่มันก็เริ่มสลัดออกเป็นลูกเขาเป็นหางแย่นะ
อืม ทางแยกครับ
เป็นหางแย่มากกันลูกโตขึ้นโตขึ้นนะ ครับอันนี้เราเป็นลูกน้อยมันละไป
อันนี้ด้วย
ครับ
ไปอย่างภาษาบ้านเฮา
อันนี้ด้วย
นี่เป็นมะแข้ง ดอกมะแข้งเขาเริ่มแรก
เริ่มแรกเริ่มแรกจูมจูม
เริ่มแรกนี่เริ่มดอกจูมบ่นี่
ดอกตูมดอกตูมเป็นเขาเอิ้นดอกมะแข้งมันนะเป็นกลางเป็นมะแข้งมะเขือพ่วง
ครับ ครับ แต่ต่อมาก็คือ
คนไทยเรียกมะเขือพ่วงนะ ครับต่อมาก็เป็นดอกเป็นหางแย่สลัดออกมาครับ
สลัดดอกออก สลัด เป็นหางแยกก่อน
กำลังสิเป็นหน่วย
อ๋อมันเป็นหน่วย
เป็นหน่วยน้อยเราไป
อืม
เป็นภาษาบ้านเฮาเป็นหน่วยน้อยนะนี่ครับ
จ้าจ้า
ภาษาบ้านเฮาเป็นหน่วยน้อย
ตามปกติแล้วนี่ ถ้าเฮาบ่ได้สีสมแดงนี่มันสิดอกดกสิบ่ครับลุง
ครับบ่ดกเคยดกปานนี้ครับ
บ่เคยดกเนาะ
ครับปีที่แล้วมากกับบอกปานใดครับเบิ่งขนาดเลยบ่ถึงไอ้ถึงตันเลยครับได้ประมาณจัก140
อืม
5 300-400 โล
อืม
ครับ อันปีนี้สิจะเกียร์เท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ แต่เบิ่งมันอาจได้ผมขนาดจัก3 ตันนี่ก็โอ้ผมยกยอดได้เลยครับ
เยี่ยมเลยครับแล้ว
ขอจัก3 ตันก็พอปีนี้
ได้ได้ได้
ครับคาดว่าแบบคำมันกำไดคงจะได้
ครับ แล้วคุณลุงว่าผลิตภัณฑ์ของอาหาร
มันเสริม
ครับบำรุงพืชนี่คุณลุงยกโป้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%เลยครับ
โอ้เยี่ยมเลย
เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยครับเต็มร้อยเลย
อย่างนี้อย่างนี้ต้องบอกยังไงดี บอกว่า โสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี เย้
ครับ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 